สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง มือหนึ่งหรือมือสองดีนะครับ ก็ หลายๆคนอะถามเข้ามาว่า ถ้าเราเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อสินค้าแบบ อ่าจะเป็นแบบ อ่าทั้งเครื่องเกมนะครับ หลักๆผมขายเครื่องเกมนะครับ แล้วก็เครื่องเกมและแผ่นเกม แล้วก็พวก อ่ารวมไปถึงพวกมือถือหรือว่ารถอะไรต่างๆ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของผมเองนะครับ หรือว่า อ่า อ่าผมดูหลายๆที่มาแล้วก็เอามาประมวลแล้วก็มารวบรวมให้ทุกคนได้ลองคิดตามนะครับ หรือว่าถ้าใคร อ่าอยากเลือกซื้อของอะลองลองพิจารณาเรื่องพวกนี้ดูนะครับ เผื่ออาจจะเป็นแนวคิดได้ว่า เออ เราซื้อของอะไร อย่างหนึ่งอะเงินเราอะเราจะเสียเงินละ เออ เราก็อยากอยากอยากได้อะไรที่มันดีๆ หรือว่าอยากได้สิ่งไหนครับ มันมันมันจะตอบโจทย์เรายังไง แล้วก็ มันจะช่วยเราในด้านไหนไหนได้บ้างนะครับ อย่างหลักๆอะครับ ผมพูดถึงอ่าเรื่องเครื่องเกมเนาะ ผมก็จะบอกว่า เครื่องเกมอ่าที่ผม ที่ผมขายครับ มันมีทั้งมือหนึ่งและมือสองเนาะ อ่าแล้วแล้วเป็นตัวเลือกและพิจารณาของแต่ละคนนะครับ มันก็จะมีแบบเหตุผลที่แตกต่างกันเนาะ แล้วแล้วจะเลือกยังไงดีอะ ก็คือ พูดง่ายๆครับ มือหนึ่งอะเราเลือกง่ายอยู่แล้วก็คือมือหนึ่งเป็นของใหม่ที่ไม่เคยใช้งานเลย แล้วก็ มือหนึ่งอะมันมันไม่ต้องคิดมาก มันไม่ต้องแบบเออ จะหาเหตุผลหรือว่าหาอะไรก็คือเป็นของใหม่มือหนึ่งที่มาจากโรงงานเลยไม่เคยใช้งาน นะครับ มือสองก็คือผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่าอาจจะ บางตัวอาจจะซื้อมาได้ไม่โอ้โหบางทีแบบ เป็นวันก็มีนะครับ แบบสามอาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่งเนี่ยครับ ก็คือใหม่มากอ่าหรือว่าบางคนก็อาจจะใช้มาสามสี่เดือนละ ก็คือเหมือนรถถ้าเป็นรถก็วิ่งมานิดนึงละอ่าครับผม อ่าถ้าจะบอกว่ามือหนึ่งหรือมือสองอ่าถ้ามือหนึ่งก็คิดง่ายๆคือเราไม่ไม่ไม่ต้องมีข้อมูลอะไรมากมาย เราไปซื้อของใหม่มือหนึ่งเลย แค่นั้นอ่าครับผมก็คือได้ความสบายใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะบอกว่า มีไหมปัญหาก็มีนะครับมีแต่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะน้อยมากอ่า มันอาจจะแบบคือโรงงานการผลิตบางที่นะครับ มันก็อย่างมันขึ้นอยู่กับแบรนด์และยี่ห้อเนาะและและหลักๆก็คือ หลายๆปัจจัยครับ บางทีเขาอาจจะ ผลิตมาทีละเยอะอ่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์แบบ พันเครื่องอาจจะมีสักหนึ่งเครื่องที่มีปัญหาครับ ปัญหาเล็กปัญหาน้อยก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ ถือว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ ก็คือ ก็แทบจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ จุดศูนย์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 หนึ่งก็ได้ครับเออแต่ถ้ามือสองครับก็คือเราก็ต้อง เอามาแบบอ่ามาลุ้นกันมามาอยู่ที่เราอีกทีเนาะ แล้วก็ อ่าข้ออันนี้ข้อแรกก็ผ่านไปเนาะมือหนึ่งมือสองเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วก็ ข้อสองนะครับผมก็จะว่าการหาความรู้ อ่าเวลาเราจะซื้ออะไรอย่างหนึ่งนะครับเราก็ต้อง พอมีข้อมูลหรือว่าความรู้บ้างเดี๋ยวนี้มันหาง่ายครับ มันก็แบบเออใน บางคนไม่ชอบอ่านก็ดูใน YouTube อ่าพวกรีวิวพวก ต่างๆเยอะแยะครับอืมอย่างอย่างดูรีวิวช่องผมก็เออผมก็จะมีข้อมูลหรือว่าจากประสบการณ์ที่เราขายเราเป็นผู้ซื้อผู้เล่นอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะมาแชร์เนาะ แต่ว่าอ่าเราอ่ะเป็นอยากได้อะไรอย่างหนึ่งเราก็ต้องหาข้อมูลอยากได้มือถือเราก็ต้องไปดูว่าเออเนี้ยเป็นสเปคยังไงก็คือไปถึงหน้าร้านละเราเราอาจจะมีข้อมูลสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปต่อที่หน้าร้านอีกก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะผมผมก็สายข้อมูลอยู่ละแบบ เราก็ต้องข้อมูลแน่นๆแล้วก็เออเราก็ไปถามแต่เราถามในที่นี้เราเราอย่าไปแบบ โชว์ให้เห็นหมดนะครับว่าเอ้ยเรารู้เยอะเออ แต่ว่าบางที อ่าบางคนบางร้านหรือว่าบางคนที่เขาเขามาโอ้สายความรู้เยอะๆเหรอเออมึงรู้เรื่องเยอะเหรอ มึงดู TikTok มาเลย <laughs> มึงอะไรวะเยอะเหรออ้าวเอาเลยเออมึงรู้เยอะนี่เออ เดี๋ยวกูแม่งฟันหัวแบะเลย <laughs> พูดเล่นนะครับก็อาจจะเป็นในความคิดของแต่ละคนนะครับแต่ว่าเวลาเรามีข้อมูลอ่ะมันก็จะดีกว่าเนาะเราอย่างน้อยเราหาข้อมูลมาส่วนหนึ่งแล้วก็เราอาจจะไปถามร้านค้าหรือว่าคนที่เขาให้ข้อมูลอย่างอย่างร้านผมอ่ะผมก็จะแบบอ่า ผมอ่ะไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าเราอยู่กับมันทุกวันแล้วก็เราก็ศึกษามาบ้างแล้วก็เปิดดูอะไรเงี้ยครับเราไม่รู้อะไรเราก็ศึกษาบางทีลูกค้าก็อาจจะเป็นคนที่ให้เรามาอ่าเป็น ให้ความรู้เราอีกทีก็ได้เออ มันก็มีข้อดีข้อเสีย ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยว แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็อันนี้หลักๆเลยนะครับก็คืองบประมาณของเราเนาะ ก็คืองบประมาณมันเป็นตัวบ่งบอกเลยว่า ถ้าถ้าคุณมีงบประมาณแบบเหลือๆครับแบบ เยอะซื้อได้สมมุติว่าเครื่อง พี เอส ห้า เนาะแบบราคาแบบ แบบอ่าตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับถ้ามือหนึ่งอ่ะมันราคานี้แล้วคุณจะซื้อเป็นโอ้อีก สี่ห้า เครื่องหรือว่ามันไม่กระทบต่อทางด้านการเงินของคุณเนี่ย แล้วคุณจะซื้อมือหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเลยสบายเลยครับงบประมาณมันมันจะ อ่าจำกัดว่าเราจะเป็น ผู้เลือกหรือว่า <laughs> ให้สินค้ามาเลือกเราเนาะเออถ้าเราแบบมีงบน้อยๆอ่ะแล้วเราจะบอกว่า เฮ้ยผมอยากเล่น พี ห้า แต่ผมมีงบแค่ ห้าพัน เงี้ยโอ้โหมันมันมันไม่ได้จริงๆนะครับมันมันก็ต้องหาวิธีอื่นก็คือการผ่อนการอะไร ต้องต้องไปหาตัวเลือกก็อ่าเป็นร้านที่เขาผ่อนได้ร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเออ ก็คืองบประมาณเนี่ยมันเป็นตัวเลือกสินค้าให้เราเราจะซื้อมือหนึ่งมือสองอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณเราอีกทีเนาะ ถ้าถ้าถ้าจะบอกว่าเอองบเราเยอะเราอะไรเออเราเลือกได้ครับบางคนงบเยอะแต่อยากได้มือสองก็ก็เป็นไปได้เออมันมันขึ้นอยู่กับเราอยู่แล้วมันมันไม่ได้ผิดอะไรครับอืม แต่ถ้างบน้อยๆแล้วอยากได้ของแพงๆเนี่ยมัน มันมันมันไม่ถูกตามหลักกันครับอืม ลองพิจารณาตามนี้ดูแล้วก็ อ่าอีกอย่างนะครับอ่าศูนย์บริการเนาะ ศูนย์บริการสมัยนี้ครับผมว่าหลักๆอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะเราเวลาเราไปซื้ออ่ะเราต้องไปซื้อแบบ อ่าตัวแทนร้านที่แบบเออ อ่าเอาสินค้านั้นมาขายเงี้ยเวลาเรามีปัญหาเราไปส่งกับร้านอ่าเขาก็จะไปส่งกับศูนย์ใหญ่แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยผมเพิ่งเห็นดราม่าล่าสุดเนาะก็แบบ อยากซื้อ iPhone มาเงี้ยแต่ว่าไปซื้อร้านดังเลยนะครับ อะไรสักอย่างอะ ดีโอ ดีโอ อะไรเออน่าจะรู้เนาะ ก็เห็นเขาบอกว่า แต่เดี๋ยวนี้เขาเขาเขาน่าจะ ถ้าเรื่องมันไม่แดงหรือว่าเรื่องมันไม่ใหญ่พอครับเขาก็ไม่ไม่สนใจมั้งไม่รู้นะครับมันมันเป็นแบบนี้มานานแล้วมั้ง ผมก็เห็นมาหลายเจ้าแล้วก็คือมือถือเขามีปัญหาแล้วเขาซื้อมาออกมาได้ไม่กี่วันนะครับแล้วเขากลับไปเคลมร้านเดิมเขาบอกว่าร้านไม่รับเคลม ต้องภายในเจ็ดวันอ่าแต่ก็มันไม่เกินอ่ะแต่ว่าต้องไปศูนย์ใหญ่อย่างเงี้ย มัน แต่ปัจจุบันนะครับการที่อย่างร้านผมอะร้านเล็กๆเอามาขายเราก็รับจากอ่าตัวแทนหรือว่าคนอื่นมาแล้วก็เวลาถ้ามันมีปัญหาครับเราก็ ให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเข้าศูนย์โซนี่ได้ทุกที่เพราะว่าศูนย์โซนี่หรือว่าที่ผมขายเนี่ยมัน มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วไงอย่างเราซื้อรถเราซื้อแบบแบรนด์แบบ อ่าพ่อออนิวเงี้ยอีซูเงี้ยโตโยต้าเงี้ยมันศูนย์มันเยอะครับเออเหมือนเหมือนกันครับอย่างถ้าถ้าศูนย์ใหญ่อ่ะมันมันดีอ่ะเราซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อตัวแทนที่ไหนก็ได้แต่ว่าซื้อร้านเล็กๆอย่างผมก็ได้แต่ว่าผมอ่ะผมก็จะแนะนำว่าลูกค้าว่าเออเนี่ยผมรับประกันให้ประมาณอ่าสิบห้าวันเดือนนึงแล้วก็ถ้ามันมีปัญหาลูกค้าก็ไปหาศูนย์โซนี่เลยเพราะว่าถ้าประกันเหลือนะครับอันนี้ในกรณีที่เราซื้อที่มือหนึ่งเนาะประกันมีอยู่แล้วแล้วก็มือสองอาจจะมี ประกันเหลือ อ่าสิบเอ็ดเดือนสิบอ่าสิบเดือนหรือว่าแปดเดือนเก้าเดือนเงี้ยครับมันก็เข้าได้อยู่แล้วเนาะ อ่าแต่ว่ามันมันขึ้นอยู่กับอย่างผมอะถ้าถ้าของไม่ไม่มีประกันอะไรผมก็จะประกันสิบห้าวันเดือนหนึ่งนี้เลยครับประมาณนี้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวผมจะเร่งหน่อยเพราะว่ามันจะมีหลายอย่างอยู่ แล้วก็ อ่า เวลาผมไปซื้อกับใครครับ ผมก็จะเน้นอ่าเรื่อง ความรู้ของผู้ขายเนาะ เวลาผมซื้อกับใครอ่ะผมก็อยากได้ข้อมูลจากเขาด้วย อย่างอย่างเราอ่ะบางคนก็ ไม่ได้ว่ากันนะครับ ก็คือไม่รู้มาเลย ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย ก็อยากซื้อเกมให้ลูกอยากอะไรเงี้ย เรามาหาเราเงี้ยผมก็จะแนะนำให้ลูกค้าแบบตรงๆเลย เรื่องบริการนี้ผมเน้นมากเลยครับ ก็คืออย่างอย่างลูกค้าเงี้ยผมถามว่าเออจอทีวีเนี่ยเป็นจอรุ่นอะไร ถ้าเป็น สี่ เค แนะนำเป็นตัว Pro เลยดีไหมไอ้ พี เอส สี่ Pro หรือว่าถ้าไม่เน้นแบบเรื่อง frame rate เรื่องอะไรเล่นได้ก็พอก็เน้นราคาถูกลงมาก็ตัว slim ก็โอเคอย่างเงี้ยครับ อ่าดูที่จอของเราบางทีบางคนมีจอ โฟร์ เค แต่ว่าเอาตัวแบบเอ่อ slim Full เอช ดี ไปก็เล่นได้เหมือนกันไงครับเราก็จะแนะนำตามตรงให้ลูกค้าเนาะแต่ว่าบางคนอยากเอ้ยเอาสุดทางมีจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แล้วโอ้โหแม่งเล่น พี เอส ห้า พี เอส ห้า ไปเลยนะครับ ก็ง่ายกว่าเนาะเอออันนี้ก็คือคำแนะนำของผม แล้วก็ อ่า ผมอ่าอันเนี้ยครับผมจะถ้าผมไปซื้อกับใครเนาะอันนี้นี่กรณีที่ผมคิดนะ ผมไปซื้อกับใครอ่ะผมก็จะเน้นเรื่องความเป็นกันเองพูดคุยแล้วแบบรู้สึกแบบ เฮ้ยมันมันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนที่เราแบบ ถามได้ตอบได้ไม่ไม่แบบมีมาซีเรียสหรือว่ามันอุ้ยถามอะไรเยอะแยะว่าอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยผมผมจะเน้นเรื่องนี้เลยว่าเออถ้าลูกค้าถามมาไม่มีข้อมูลอะไรหรือว่าทักถามอะไรก็ถามตอบให้ได้ตลอดก็คือจะเน้นบริการเรื่องนี้แต่ว่า บางทีมันทุกคนนะครับมันก็ต้องมีแบบ มีอารมณ์มีอะไรบ้างแต่ว่า แต่หลักๆอ่ะผมจะดูแบบเออพื้นฐานว่าเออคนขายคนอะไรเงี้ยเขาเขาลักษณะหรือว่าเขา เขาอ่าเป็นมีความรู้หรือว่ามีอ่าความการบริการยังไงครับการดูแลเอาใจใส่เนาะการแบบ ให้ใจกับลูกค้ายังไงนะผมผมเน้นเรื่องนี้เนาะเวลาผมซื้อกับใครครับแล้วก็ผมขายผมก็จะเป็นแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็ โอยโอยโอยตัวเองด้วย <laughs> ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละนิสัยของคนนะครับบางคนผมเห็นขายของแบบโอ้โห hardcore เลยแบบโอ้โหพูดแบบ หยาบๆเลยแต่ว่าเขาก็ขายได้เขาเขามีความรู้จริงเขาเขาเก่งจริงเนาะอันนี้ผม ก็นับถือนะครับก็ก็ชอบก็ยินดีแบบเขาเก่งจริงอะผมผมก็โอ้โหสุดยอดอย่างเงี้ยครับอืม แล้วก็ อ่า ความสม่ำเสมอการไว้ใจเนาะการแบบเออการบริการหลังการขายครับ ผมอะเน้นเรื่องนี้เลยสมมุติว่าเรา เราขายให้ของไปคนนึงอะเราก็ไม่อยากเอาของไม่ดีหรือว่าของที่มันแย่ครับให้ลูกค้าอย่างเงี้ยอย่างจอยครับผมต้องเอามาเช็คให้ละเอียดเลยนะ เช็คให้ละเอียดเลยแล้วก็เช็คทุกปุ่มทุกอะไรแล้วก็ถ้ามันโยกแล้วมันไม่มีปัญหาไม่ ถ้ามัน ขยับเองนิดเดียวครับผมก็จะ ไม่ขายเลยเปลี่ยนใหม่หรือว่าเอาไปแก้ไขให้มันดีก่อนแล้วก็ส่วนใหญ่จอยที่มันมีปัญหาผมก็จะ เอาเอาขายเป็นอะไหล่ไปเลยอ่ะจะไม่ค่อยเอามา อ่าทำใหม่แล้วมาขายครับอันนี้มันมันรู้สึกว่ารู้สึกกับตัวเองไม่ดีอ่ะของผมจะขายของที่มันดีที่สุดอ่ะให้ลูกค้าไปเลยถ้ามันมีปัญหาปุ๊บถ้ามันไม่เกินเวลาที่กำหนดนะครับผมก็จะเปลี่ยนให้เขาเลย อันนี้ครับเป็นจรรยาบรรณของเราเนาะ แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือว่านิสัยของคนที่เขาขายแต่ละคน อันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันเราพยายามให้มันทำให้ถูกใจทุกคนไม่ได้หรอกครับอันเนี้ยมันมันเป็นลักษณะของแต่ละคนจริงๆนะครับ แล้วก็ผมจะทำอย่างเงี้ยให้มันดีที่สุดเนาะอ่า แล้วก็มือสองอีกอย่างหนึ่งครับมือหนึ่งมือสองเนี้ย ถึงแม้จะเป็นมือหนึ่งนะครับมันก็ มีปัญหาได้เนาะอย่างที่บอกแล้วก็มือสองครับถ้ามือสองอ่ะผมก็จะซื้อแบบ อ่าถ้าของบางอย่างครับเราซื้อมือสองได้เลย มันก็ไม่มีปัญหาผมซื้อมือสองอ่ะแบบ ครึ่งอ่าครึ่งหนึ่งของสินค้าที่ผมซื้อก็โอ้โหมือสองเยอะเลย มัน มันอยู่ที่เราเลือกแล้วมันอยู่ที่อย่างที่ผมเกิดมาตั้งแต่แรกนะครับ มันอยู่ที่อ่าการดูการอะไรของเราหลายๆอย่างเนาะมือสองก็ได้โอเคครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอะถ้าถ้ามันมีประกันเงี้ยบางอย่างเราก็สามารถ มั่นใจสบายใจอ่า แล้วก็อีกอย่างนะครับมันมันขึ้นอยู่กับดวงเราจริงๆนะบางทีเราซื้อ ซื้อมือสองอะใหม่มาเลยเงี้ย มันจะเสียครับบทมันจะ มันจะแย่มันจะเสียมันก็เสียไปเลยอะมัน พูดไม่ได้นะครับเรื่องดวงนี่มันต้องวัด <laughs> คือแบบจริงๆอ่ะเออครับผม มันก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็ถือว่าดวงนี่มันขึ้นอยู่กับเหมือนเรา <laughs> ซื้อหวยแล้วอย่างดูดิเราซื้อทุกวันเลยยังยังแบบลุ้นแบบโอ้โห จน เยี่ยวเหนียวเลย <laughs> โอเคนะครับก็ตามนี้ก่อนนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณก็ฝากร้านผมด้วยนะครับก็จะมีแผ่นเกมอะไรเงี้ยผมเวลาผมขายผมก็จะเช็คแผ่นแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุดนะครับก็จะทำความสะอาดแล้วก็จะเช็คทุกอย่างว่ามีรอยมีอะไรไหมแล้วก็เวลาขายนะครับเครื่องอะไรเงี้ยก็สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับเครื่อง พี เอส สี่ พี เอส ห้า นะครับแล้วก็แผ่น เกมครับหลักๆนะครับก็สวิตช์ก็มีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ว่า ทุนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็ยังไงก็ฝากร้านเล็กๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับมีคลิปดีๆอะไรผมก็จะมาบอกให้ทุกคนทราบอีกทีนะครับก็ เอาไปปรับใช้ได้นะครับแต่ว่าผมก็ลิสต์รายละเอียดมาไม่หมดนะครับมันก็มีบางอย่างที่ขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับก็คือผมเอาที่นึกออกได้นะครับก็จะแนะนำให้แต่ละคน ฟังนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับฝากร้านแล้วก็ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์โทรอ่ะโทรขอโทรหลังเที่ยงนะครับอย่าอย่าโทรมาก่อนนะครับ แล้วก็อ่าอย่าอย่าโทรมาช่วงเช้าเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็ add ไลน์ครับแล้วก็ อ่าสอบถามรายละเอียดหรือว่าพูดคุยกันเรื่องสอบถามได้ครับเออเป็นกันเองแน่นอนครับ ไว้ใจได้เลยแล้วก็ ฝากฝากไว้ด้วยนะครับก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆผิดถูกอะไรก็ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายก็ทำทำเท่าที่ทำได้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ